เอาเล็กน้ำสอง ไม่หมูไม่ตับนะ ไวๆ หน่อย กูใกล้จะไม่รอดละ ตอนนี้มาเกาหลีแล้ว บ้านกูเละหมด มึงจะให้กูอยู่รอรากมะม่วงเหรอ ไอ้ห่า แล้วบอกจะยกปราสาทให้ สรุปแม่งจะบึ้มบ้านซะละ กูจะอยู่รออะไรล่ะ ไม่แดกกาแฟเนี่ย ขอชากังราวถุงดิ กูพร้อมไปสามรอบ รบยังไงก็ไม่ชนะคนไทยสักที ไม่รู้ทำไมมันเก่งกันจัง
แล้วใครอยากเรียนทำ AI เก่งๆ ไปทักเพจ Go Create ตอนนี้คอร์ส Veo 3 แม่งของจริง วุ้นคอนเฟิร์ม
เป้าหมายอยู่ตรงหน้า เมืองหลวงไม่ไกลแล้ว
ใครอยากทำได้แบบนี้ พิมพ์ควายสองตัว เดี๋ยวส่งพรอมต์ให้
มึงช่วยกูพายด้วย